สาม
โอ้
ไม่หลบให้ใครนะจ๊ะ
อ่ะไป
นะคะ
อ่ะไม่มีใครไป
โอเค เอาวันนี้มาร่วมงานค่ะ
เอ
Lazada เปิดโปรเปิดแคมเปญใหม่ 12 12 ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นแคมเปญ Lazada 12.12 นะครับ Big Grand Sale นะครับส่งท้ายปีครับผม
ครับ ครับผมก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดของแห่งปีของ Lazada เลยนะครับ มีทั้งคูปองโอ้โหลดเยอะมากเลยคูปองส่งฟรีคูปองส่วนลด cashback
อืม
โอ้โห จริงๆ เยอะมากครับวันที่ 12-14 ธันวาคมนี้ครับ
เยอะมากครับ ครับผม
เดี๋ยว
แต่ละ
ถูกใจค่ะช็อปอย่างเราเลยไหมคะ
ช่วง
โอ้โหถูกใจมากครับนี่คนนี้
โดนใจมากครับ
อั้นมาหลายเดือนครับ <laughs> คือข่าวว่างานนี้เอาคุ้มเลย
<laughs> ครับ ครับผมก็เตรียมช็อปเลยครับวันที่
ครับ
12 ธันวาคมนี้ครับ
มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะสำหรับของเลย
อืม
จริงๆตอนนี้ก็
หูฟัง
อยากได้หูฟังครับ เพราะว่าหูฟังแบตเสื่อมใช่ครับ
อ่า ครับ
ก็ PS5
อืม
อยากได้
เหมือนจะมีคนซื้อให้
มันมีของอะไรที่แบบเราแบบเปิดเข้าไปเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องซื้อ
อืมจริงๆ เห็นลดเยอะก็ซื้อแล้วครับ <laughs> อะไรลดเยอะหน่อยก็คือเขาจะชอบเด้งขึ้นมาว่าอันนี้มีอะไรลดบ้างมีช่วงนี้มีโปรอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็บางทีก็จะเข้าไปดูครับ
อืมครับ
ก็มีในใจแล้วเนอะ
ครับตอนนี้ก็มีครับของผมก็
ครับ
ดูพวกแบบครีมทาหน้าไว้อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้
ต้องบำรุงหน่อยนะคะ
ครับ
ได้ค่ะงั้นฝากกดแคมเปญดีๆเออพี่วิน
น้องวินมีอะไรที่แบบต้องกดเลยไหมคะ
ครับ
อืม
จริงๆคือ
ต้องกดเก็บคูปอง
ตัว Lazada เนี่ยเขาจะมีตัว recommend มาอยู่แล้วครับว่าแบบ
ครับ อืม
เราน่าจะสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือปกติอะผมก็จะเข้าไปแบบไม่รู้จะซื้ออะไรก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็ได้ของมาบ้างอะไร
อืม ครับ
ค่ะ
เงี้ยครับผม
ครับกดอะไรก็ได้ครับแต่ห้ามลืมกดเก็บคูปองนะครับ
ใช่ครับผม
สำคัญที่สุดครับผม
<laughs> ใช่
ที่เราฟังมาแล้ว
ฝากแคมเปญดีๆนี้กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ Lazada 12 12 Grand Sale นะครับ 12-14 ธันวาคมนี้เรามี โปรโมชั่นมากมายครับมีคูปองส่วนลดมี
ใช่ครับ
cashback มีคูปองส่งฟรียังไงก็มาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ครับผมมาช็อปกันเยอะๆครับ
อ่ะ ถามถึงแฟนมีต
ครับ
ออนไลน์ที่ผ่านมา
อ่า
ที่ผ่านมาหน่อยค่ะที่
ฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับโห
ฟิลิปปินส์
กระแส
ดีมากเลยครับ
ดีมากครับจริงๆเป็น fan meet แรกของพวกเราเลยครับที่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่
อ่
แบบ
เป็น
า
ภาษาอังกฤษหมดเลย
ทั้งไลฟ์แบบ
เออ
ครับ
จริงๆจังๆครับก็จริงๆก็เหมือนรู้สึกเหมือน เก่งไปหนึ่งขั้น
อ่า
<laughs>
<laughs> ครับแล้วก็จริงๆแฟนฟิลิปปินส์ก็น่ารัก
เออ ใช่ครับน่ารักมากครับ
มากๆเลยครับแบบ เหมือนขนาด แค่บางท่านที่แบบว่าได้คุยกันผ่านซูมเฉยๆเขาก็ดูแบบว่าดีใจมากๆที่ได้เจอพวกเราแล้วเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่แบบว่าได้ให้ความสุขกับพวกเขาครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ ครับ
มี moment แบบซึ้งเกิดขึ้นกับแฟนๆบ้างไหมคะ
อืมจริง ใช่ไหม
ผมจริงๆผมมีเหมือนมี
เออ เยอะมากเลยนะครับจริงๆมีแฟนๆท่านหนึ่งครับขึ้นมาแล้วก็แบบร้องไห้เออพูดถึงว่าเราผมก็จะร้องไห้แล้วตอนนั้นแต่ว่าคุมไว้ก่อนดีกว่า
มันมีหลายอันมาก เออใช่เขาแบบ เขาเหมือน feel แบบว่า
ครับ
พวกเราสองคนซีรีส์ของพวกเราได้แบบว่าช่วยให้เขาแบบ
อืม
ช่วยเรื่อง paranoid เรื่อง depression ของเขาในตอนที่เขาแบบช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบให้เขาแบบมีความสุขผ่านมาได้อะไรเงี้ยเราก็แบบซึ้งเหมือนกันที่งานเรามัน
อืม ครับผมใช่
มีค่าขึ้นแบบว่ากับเขาขนาดนั้นครับ
อืม ครับ
พอผลตอบรับดีอย่างนี้จะมี ไปประเทศอื่นอีกบ้างไหมคะหมายถึงว่าทำในเชิงแบบนี้
ไลฟ์
ครับ
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรแบบนี้
จริงๆก็น่าสนใจนะ
อืมครับจริงๆผู้ใหญ่ก็มองไว้อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ทางช่องเหมือนกันครับ
อ่า ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้มาติดตามเดี๋ยวเราจะรีบแจ้งเลยครับ
นี่จะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นเอเชียแบบไลฟ์หรือว่าจะเป็น world live ไปเลย
โอ้ถ้าโวได้ก็ดีครับผมแต่ว่าไม่ทราบว่าจะไปได้ถึงไหนเหมือนกันครับผมตอนนี้
แต่จริงๆก็มีในใจอยากไปเหมือนกันนะคะแบบไลฟ์
จริงๆอยากทำครับอยากเจอแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับเรารู้สึกว่าแต่ละประเทศเขาก็มีความน่ารักของแต่ละประเทศเราก็อยากจะสัมผัสกับพวกเขาครับ
อืม ครับผม
มีจากประเทศอื่นเรียกร้องไหมคะหลังจากเห็นของฟิลิปปินส์ไป
อืม ไม่แน่ใจ
อืม
มีที่ไหนไหม
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอืม
เหมือนกัน ครับอืม <laughs> ยังไม่ได้ดูเท่าไหร่เลยครับ
เออเออ
ไปพี่ไบร์ทเห็น
พี่ไว้เนาะ
ครับ
ยอดผู้ติดตามทะลุ 6 ล้าน
6M แล้ว
ครับ
แล้ว
ครับผมครับ
สุดยอดครับ
ค่ะ <laughs> เป็นไงคะความรู้สึก
สุดยอดมาก
อาการมันเป็นยังไง
เรายังไงคะเออ
ก็ ดีใจครับมันก็มันช้าๆมาตั้งแต่มันปีนี้มันเป็นปีที่ขึ้นแบบ1
อืม
2 3 4 5 6แบบมันก็
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออเราก็มาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็จะตั้งใจทำงานต่อไปครับ
คิดว่ามันจะได้พุ่งกว่านี้ไปเป็น10เลยไหมคะ
อืมเออ
ก็รู้สึกว่า ต้องตั้งใจให้มากขึ้นอีกครับถ้าจะแบบไปให้ถึงตรงนั้นเราก็จะตั้งใจทำผลงานที่ได้รับต่อๆไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมทุกครั้งที่พอแตะแบบว่ายอดขึ้นแฟนๆก็จะมีแฮชแท็กให้
อืม
ใช่
ตลอดเนาะ
ให้ตลอดเนาะ
ครับน่ารักครับ
อันนี้ก็มี
เขาก็จะแบบเข้ามาแสดงความยินดีเข้ามา
อืม
อวยเรา <laughs> ครับ
โอ้ย
จริงๆเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวเจอกันวันเกิดผมเลยครับจะมีไลฟ์ครับเดี๋ยวมีไลฟ์กับแฟนๆครับ 27 ธันวาคมครับใน
วันไหนเอ่ย อืม
อินสตาแกรมส่วนตัวของผมเองครับ
ก็คือไลฟ์ให้เป็นแบบว่าตอบแทนแฟนๆ
อ๋อ
รวมเลยคริสต์มาส
เลย
ตอบแทน
ปีใหม่วันเกิด
เออ
6M มาใกล้ๆกันเดี๋ยวเราเจอกันวันนั้นวันเดียวเลยครับ
เออค่อนข้างแจมไหมคะน้องวิน
อืม
ๆครับ
แจมกับพี่เขาไหมคะ
ร่วม birthday ด้วยไหมคะ
อยากแจมครับแต่ไม่รู้เขาจะชวนผมหรือเปล่า
อ๋อ
เขายังไม่ชวนผมเลย
เออ
อ่าเลย
อันนี้
<laughs>
น้องวินครับ
ส่ง
ครับ
เนี่ยใกล้วันเกิดพี่ไบร์ทแล้วแบบมีอะไรที่เล็งไว้เป็นพิเศษไหมครับอยาก
น
อ่
บอกใบ้
ะ
า
นิดนึงได้ไหม
คำถามกดดัน
จริงๆคำถามนี้ก็โดนถามมา
ทุกวัน
ค่ะ
ทุกวัน แต่ก็ยังไม่สามารถตอบ
แม้แต่น้องมีอยากถามแบบว่าอยากได้อะไรไหมอะไรครับผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
อ่า
อืม
ครับก็เลยยังไม่ได้บอกเขา
ใช่ครับ
หรือว่าเซอร์ไพรส์เลยไม่บอกพี่
เดี๋ยวรอดูครับ
ถ้าผมไม่บอกเร็วๆเนี้ยเขาน่าจะเซอร์ไพรส์แล้ว <laughs> ถ้าผมยังไม่เลือกสักทีครับ
ใช่
เออเออเออ
เออแอบคาดหวังไหมคะไว้เออน้องจะซื้ออะไร
อันนะ
อุ๊ยจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องวันเกิดเท่าไหร่กะว่าแบบแต่ว่าถ้ามีนัดกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็ขอให้มาก็พอครับ
อืม
แต่คาดหวังจากแฟนๆไหมคะเพราะว่าโอ้โหแฟนคลับก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มนะคะ
อ๋อ อ๋อยังไม่ทราบเลยครับแต่ว่าก็ นั่นแหละครับเจอกันในไลฟ์ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมเพลงไปร้องให้ฟังครับ
เออมีส่วนในเรื่องของการทำบุญอะไรไหมคะที่ตั้งใจไว้ในปีนี้
ครับ จริงๆมีแฟนคลับมีโปรเจกต์กับแฟนคลับที่เริ่มไปแล้วเริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วครับที่แบบเปิด donate กันทั่วโลกเกี่ยวกับเรื่องของพวกสิ่งแวดล้อมเขาจะมีแบบเป็นหลายหลายโปรเจกต์มากเลยครับตอนนี้ก็ได้มา
อา ค่ะ
มากกว่า2 ล้านกว่าๆแล้วครับที่จะทำบริจาคกันทั่วโลกครับ
อืม
อืมแต่ตอนนี้เริ่มเห็นรูปเราตามทั่วเมืองแล้วนะ
อืม อืมแล้วเนาะ
แอบเห็นในทวิตเตอร์เห็นตามท่าเรือครับตอนนี้
เออเออ
เห็นอันที่เป็นท่าเรือที่แบบว่า เป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ผมได้แอบไปถ่ายไว้กับทางแฟนคลับ
อา
ครับผมแล้วก็มี เห็นหน้าลิฟต์เมื่อวานผมทักอยู่
อาๆ
ครับผมหน้าลิฟต์เป็นเหมือนจะเป็นแฟนคลับของประเทศเกาหลีมาทำเป็นโปรเจกต์วันเกิดให้ครับ
เออ
โอ
ตอนนี้เท่าที่เห็น
้
มาแต่เนิ่นๆเลยเนาะ
คือมาปีนี้แบบได้เห็นตัวเองหน้าลิฟต์แบบ GMM
ครับก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับรับบท
เต็มไปหมด <laughs>
reception
เออเออ
<laughs> ปีนี้
เอออ่ะพี่ไบร์ทถามหน่อยพอยอด แฟนคลับเรามันเยอะขึ้นทั้งสอง
ติดตามเยอะ
ครับ
คนมันก็จะมีแบบว่าแฟนคลับบางกลุ่มที่อาจจะตามเราในสถานที่ที่แบบ
อืม
อ๋อไม่ตามไม่ใช่
มันไม่ใช่งานอะไรอย่างเงี้
ครับ
งาน
ยเออเคยเจอแบบว่าใกล้ชิดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม ก็ล่าสุดก็มีจองโรงแรมเดียวกันครับอะไร <laughs> เหมือนว่าแต่ว่าก็ เขาจะเรียกว่าไงเหมือนเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ครับเหมือน
อา
มันก็เป็นสถานที่ที่เป็นสาธารณะเขาก็สามารถจะเข้ามาตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถามผมก็อยากให้มาเจอกันตามงานมากกว่าเรามี
อืม อืม
แรงเต็มที่มากกว่าอะไรเงี้ยข้างนอกแบบให้ผมได้พักผ่อนแล้วพอมาเจอพวกคุณในงานผมก็จะได้มีแรงมาดูกับพวกคุณอย่างเต็มที่ครับ
จริงๆ
เออแต่แบบ
อืม
จริงๆเราเคยรู้สึกว่ามันอาจจะแบบลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเราเกิน
รุกล้ำเข้ามาเกินไปไหม
อืม
ไปไหมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับยังไม่ได้แบบถึงเนื้อถึงตัวอะไรแต่ก็มี
อา
ถ้าจะมีอาจจะเป็นแบบ เหมือนผมจะแบบบางทีเราเลือกซื้อของอยู่เราก็แบบ เหมือนมีคนช่วยเลือกตลอดเวลา <laughs> มันก็จะแบบยากๆหน่อยมันจะเป็น feel อย่างนั้นมากกว่าครับ
อ๋อ
feel มันอึดอัดไหมคะทั้งสองคนเลยเวลาเราอาจจะซื้อของกับพ่อแม่กับที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม เหมือนเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับบางทีแบบอย่างเราโอเคเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านเขาก็
เออ
บางทีไปซื้อของกันเราเขาก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็จะเป็นเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับ
เหมือนมีคนมองตลอดเวลาเนาะ
อืมแม่ผมก็จะแบบ
<chuckles> อ้าวเหรอ
ยังไงดีลูก
อ้าว
แม่ต้องยังไงอะลูกอะไร
แต่เราก็ทักทายหรือมีบอกเขาหรืออะไรยังไงไหมคะ
เออเออเราทำยังไง
ก็
อืมเราทำยังไงตอนนั้น
ก็มี ก็ยิ้มก็ครับสวัสดีครับอะไร
<laughs> เออ
แต่ว่าก็พอมันมากๆเข้าเราก็เกรงใจทางร้านด้วยครับบางทีเราเข้าไปดูของเขาก็ล้อมบางทีมาล้อมร้านหรือว่าแบบตามเข้าไปเต็มร้านแต่แบบไปทำให้ลูกค้าท่านอื่นเขาแบบว่า
อืม อืม
ซื้อของได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะอ่ะกลับก็ได้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆ
อ๋อ
อืม
เราเคยคิดอยากจะ
เออ
คุยเป็นเรื่องเป็นราวกับกลุ่ม
เป็นราวไหม
เออบอกเขา
แฟนคลับไหมว่าเออ
อาจ
อะไรเงี้ย
ตรงส่วนนี้อาจจะขอไว้นิดหนึ่งนะอะไรแบบนี้ถ้ามัน
จะแจ้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นไปส่วนตัวของเรา
จริงๆอันนี้ผมว่าให้บางทีก็มีพี่ๆที่แบบทางทีมงานที่ดูแลก็ได้เข้าไปพูดบ้างแล้วครับแต่ว่า
อืม
อย่างที่บอกว่าบางที อย่างไปเดินห้างเนี่ยครับมันเป็นที่ที่เขาก็สามารถจะเดินได้เราก็ไม่ได้สามารถไปแบบคุณต้องห้ามมาเดินห้างเหมือนที่เราเดินนะอะไรเงี้ยครับ
เดินได้ อืม
แต่เราไม่เคยเจอถึงขั้นแบบตามไปถึงบ้านตามติด
อย่าง
มีครับคอนโดผมก็โดนเหมือนกันครับ
ขับรถตาม
อ๋อเหรอ
มีตามไปเหมือนกันครับแต่ว่าก็ ก็คุยกันแบบเออขอโทษนะครับแบบเออไม่ตะแบบ ไม่งั้นผมต้องย้ายอีกแล้วนะครับ <laughs>
อ๋อ เขา
อ๋อแต่ว่าเราก็ยังเลือกที่จะสื่อสารกับเขาใช่ไหมคะไม่
อยาก
ครับก็ให้มีให้แบบให้พี่ๆไปช่วยคุยอะไร
ได้
อา
เงี้ย
อืมอย่างงี้
อืม
น้องวินมีไหมคะน้องวิน
เคยเจออะไรอย่างนี้
ครับ
น้องวินมีไหมคะ
ก็จริงๆก็เจอคล้ายๆกันนะครับเจอ
ตามอะไรกัน เออ
เหมือนกันจริงๆเรา
ครับ
เออ
สองคนก็เจอเหมือนกันครับก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าบางสถานที่มันเป็นสถานที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับเราก็
ครับ
อืม
ไม่สามารถที่จะไปกีดกันอะไรเขาได้ครับผมแต่ว่าบางสถานที่ที่เป็นส่วนตัวจริงๆครับอย่างเช่นบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ อาคอนโดอย่างเงี้ย อืม
จะให้พี่ๆผู้จัดการอะไรเข้าไปคุยมากกว่าครับ
ครับ
อืม
อืม
หลังจากนี้เราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะหมายถึงเดินห้างอาจจะตัดใจแบบไม่เดินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆช่วงนี้คุณแม่ก็ไม่อยากไปกับผมแล้วครับ
<chuckles> ใช่มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าเหมือนไม่มีใครอยากไปด้วย
เออครับหันไปทีคุณแม่หายไปเลยครับอ้าว
เออ
ครับ
อาจจะขอความเห็นใจจากแฟนๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เออ
อาๆให้โอกาสหน่อยไหมแบบสื่อสารหน่อยว่าแบบยังไงดี
เออ ว่าต้องแบบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆ ก็มาเจอพวกเราที่งานตามงานอะไร
อืมอยากเจอตามงานครับ
มากกว่าครับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยครับผม
ครับอืม
แล้วบางทีเราอยู่ข้างนอกเงี้ยเราก็อาจจะดูแลพวกคุณไม่ได้เต็มที่เหมือนที่อยู่ในงาน
ใช่ ครับ
อืมคอนโด
อืม
ใช่
บ้านไม่ต้องไปเนาะ
ครับบ้านของผมนี่จอดรถที่จอดรถห้องผมเลย
โอ้โฮจริงเหรอ
<laughs>
เราให้วิธีจอดไปเลยโอเคเนาะขอบคุณ
โอเคนะคะ โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่ะ
มากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอ้โฮจะต้อง
มากครับ
ขอบคุณมาก
ไปจอดที่จอดของเขาเลยเหรอ
เขาก็ต้องรู้เนาะ
เขาบอกว่ามากับผม
เดี๋ยว insert นะคะ
เฮ้ยเขาก็ต้องเก็ต
เขาบอกตามคันหน้ามา
อุ๊ย
ทำไมเขารู้อ่ะ
งั้นหนูก็ต้องแจ้งเขาไว้ว่าไม่มีใครมากับผมแล้วครับ
หนูกดเอง เพราะเมื่อกี้เบลออะ
ไปถึงบ้านไม่ถึง
จริง พี่รู้ไหมผมขับรถออกไปยังรถประกบผม5
ไม่ใครเอ่ย
ใช่ไอเนี่ยโดนหนักสุด
คันมอเตอร์ไซค์ตาม2คัน
เราจะออกได้ไหม
อันเนี้ยโดนหนัก
เดี๋ยวเอาออกไปด้วยกันก็ได้
คือแบบทุกวัน
ผมอยู่แต่ห้องนะผมแบบตามผมไม่ได้อะไรแต่ห้อง ตามวินกล้องนี้บ้าง
ต่อต่อ ต่อ ขอ
หนึ่งสองสาม
มือถือ
โอเคครับ
พี่ขอกล้องพี่
ถ่ายรูปภาพนิ่งหน่อยต่อ
สองสาม โอ้
นั่น เดี๋ยวรอคนนั้น
อีกทีหนึ่งนะ
ไปวิน insert กล้องนี้ค่ะ insert กล้องนี้
ไปน้องวิน
ถ้าเราลุกเราจะบังเขาไหม
น้องไบร์ทน้องวินพี่ขอกล้องทูหน่อยนะครับหนึ่งสองสาม ขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับ ขออีกรูปนะครับแนวตั้งครับ โอเค
ของหมด ตลกแล้ว แล้วมองจริงจังด้วยนะ
ขอสามตัวบนหน่อยค่ะ
กล้องนี้อีกทีนะคะ
ระวังบัง
กลับมาอีกทีนะคะ
ขอหัน
สองสามโอเคครับ
โอเคได้ยัง โบกมือได้นะคะ
ไม่เป็นค่ะ กล้องเดลินิว
ขอบคุณนะคะ
ไปครับกล้องนี้
นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าขอบคุณค่ะ
โมโน29โมโน29ค่ะขอบคุณ
ขอด้านนี้นิดนึงนะครับผม ครับขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ